ยกเว้น ทะลึ่งทะลึ่งไม่ต้องถามเพราะพี่เจไม่ใช่คนทะลึ่งเข้าใจเปล่า
ถึงว่าเบิร์ดไม่ถึง
ไอ้เฮียนี่ทะลึ่งในสันกูตบ ไอ้ต้นมันทะลึ่งอ่ะ กระโปรงใหญ่ไหมฮะ
ของใครของเขาหรือ
ของมีตัง
โอ้ใหญ่ใหญ่บึ้มเลยฮะเพศสัมพันธ์มีเยอะไหมหรือใครเยอะกว่ากัน
ดัง
กูอีกแล้ว
แล้วของคุณล่ะ
ไม่ค่อยมีก็
เดือนละครั้ง
ช่วยตัวเองไป
ช่วยตัวเองนี่คือทุกวันหรือว่า ทุกวันหรือว่าอาทิตย์ละครั้ง
ไม่ทุกวันนานๆทีอะไรเงี้ย
นานๆที
ผู้ชายอะไงก็ต้องมีอารมณ์อยู่แล้วคือ
ห้ามช่วยตัวเองห้าม
พอเรามาถึงนักฟุตบอลอาชีพแล้วถ้าคุณเล่นได้เล่นดีคุณก็มีตังค์เยอะแต่ถ้าคุณเล่นไม่ได้เล่นไม่ดีมันก็เหมือนแบบไม่มีใครจ้างคุณ
นี่เข้าใจคำถาม
ก็นั่นแหละนั่นคือ
ไม่เข้าใจคำถาม
มึงไม่ได้ตอบตามคำถามกูเลย
เข้าใจไหม
คุยกับมึงไม่รู้เรื่องละ เคยช่วยตัวเองก่อนแข่งไหม
ไม่เคย
ไม่เคยอันนี้สาบาน
โกหก
สาบาน
ยกนิ้วสาบานสองสามด้วยสัจจะของลูกเสือพูดซิผมไม่เคย
ผมไม่เคย
ช่วยตัวเอง
เดี๋ยวช่วยตัวเองไม่เคยแล้วเคยมีอะไรก่อนแข่งไหม
ไอ้ก่อนแข่งเขาเก็บโรงแรม
ผมไม่เคยเอาสาบาน
สาบานนี่
นี่
ผมไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เอาพูดสิ
ไม่เคยทำไมต้องกูวะเนี่ย
กูว่าแล้วไม่กล้าสาบาน
มังกรเลยเนี่ยไอ้เจ๊
โอ้ยคุณผู้ชมโอ้ยนี่ก่อนนะนี่มันโอ้โห
มัน
ชิบหายแล้ว
บางทีมันก็
น่าเลียมาก พูดเลยพูดเลยเดี๋ยวจับ1 2 3 4 5 6 7 8แพ็คของคุณกี่แพ็ค
ผมไม่มีผมเล่นบอลใช้สมอง
เอ้ย บางทีผมก็ใช้สมองนะพี่
ด่าหรือว่ามีทั้งหมดกี่คนในทีมตอนนี้
กี่คนแล้ว
ประมาณ
เห็นหลายดอเลย
20 กว่าคนประตูเหรอ
เห็น20ประตูเห็น20วัน20ประตูใช่ป่ะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรนะหลุม
เราเป็นตัวเต็งอยู่แล้ว
อะไรนะ ตัวท็อปอ่ะตัวท็อปใครเป็นตัวท็อปตัวท็อปนี่หมายถึงว่าขนาดใช่ไหม
ขนาดก็วิ่งไง
ถ้าเบอร์1เนี่ยก็คืออันดับ1ถ้าเบอร์20นี่คือโหลเลยถูกไหมของตังเนี่ยคุณคิดว่าคุณอยู่อันดับที่เท่าไหร่
ผมสักประมาณ3
อันดับที่3โอ้โห
แม่ง
อันดับที่3ของคุณอันดับที่เท่าไหร่
ของผมอะ
เท่าที่เห็นเท่าที่สังเกตเท่าที่ดูทุกกระดอน
เราใช้ <laughs> ตอเราไม่ใหญ่แต่สายคล่องและเร็ว
เดี๋ยวก่อนตกลงอันดับที่เท่าไหร่ถ้า
ไปประมาณ10พอแล้ว10
ชาติไหนใหญ่สุด
ฮอนดูรัสโอ้โห นี่
แล้วดำอย่างนี้ได้ไหม
ดำเมี่ยม
เดี๋ยวก่อน
น่ากลัว
ยาวขนาดนี้เลย
ไม่ยาวขนาดนี้แต่บ้องมันเท่านี้
แต่ดำด้วย
โอ้โหดำเมี่ยม พี่อุ้มลัคนา
ทำไม
พี่อุ้มสวยนะแต่หอยดำ
ทีหลังมึงก็เว้นวรรคหน่อยก็ได้ไอ้เนี่ยแหมรวบคำไปเลย
ไม่ใช่
เมื่อกี้พูดอะไรนะ